สวัสดีค่ะทุกคน podcast นี้นะ เราจะมาฝึกภาษาญี่ปุ่น ฝึกพูดคำศัพท์ที่เติม prefix ที่แปลว่าไม่ก็คือคำว่า มุนะคะ ตรงนี้เลยในบางคำจะออกเสียงบุ มาฝึกกันเลยค่ะ มุคันชิน ไม่สนใจ มุเซกินิน ไม่มีความรับผิดชอบ มุซะโฮ ไม่มีมารยาท ไร้มารยาท มุโค ไม่มีผล ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประสิทธิผล บุจิ ปลอดภัย มุเดียวคุ ไร้พละกำลัง มุจิโกะ การปราศจากอุบัติเหตุ คำศัพท์นี้ก็จะได้ยินตอนไปเรียนโรงเรียนสอนขับรถนะคะ ตรงนี้ ครูฝึกก็จะพูดบ่อยมาก ถ้าเกิดใครได้เจอครูฝึกที่แบบ ก็ไม่ว่าจะเป็นครูฝึกหรือคนรอบข้างก็จะบอกได้ใบขับขี่เราก็จะต้องแบบขับรถดีๆ ปราศจากอุบัติเหตุ อย่างเพื่อนคนญี่ปุ่นก็ได้ใบขับขี่แบบการ์ดทองเนาะ ตรงนี้แบบเป็นคนที่ขับรถแบบปราศจากอุบัติเหตุตั้งแต่ได้ใบขับขี่มาเงี้ย ตลอดเวลาที่ขับมาก็จะ 無事故でゴールド免許が取れましたขับรถโดยที่ไม่เกิดอุบัติเหตุปราศคือไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วก็ได้ใบขับขี่แบบการ์ดทองบัตรทองเนาะ ถัดมาค่ะ มูจินโต เกาะที่ไม่มีคนอยู่ มูเมงเกียว ไม่มีใบขับขี่ มูริชิ ไม่มีดอกเบี้ย มูคิว ไม่มีวันหยุด มูเซเกง ไม่มีข้อจำกัด มูเบง ไม่เรียนหนังสือ มูดัน ไม่ได้รับอนุญาต มูดัตไก ใช้จ่ายอย่างสิ้นเปลือง มูจินเลจิ เคาน์เตอร์ที่เราต้องทำการจ่ายเงินหรือจัดการทำการขั้นตอนต่างๆด้วยตัวเอง มูดาอาชิ ไปก็เปล่าประโยชน์ คือถึงจะไปก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเงี้ย อาชีแปลว่าขา มันก็เป็นคำเปรียบเทียบเนาะ มูดาโบเนะ ความพยายามที่สูญเปล่า มูดาจิกัง เวลาที่สูญเปล่า ไร้ประโยชน์ มูดันเกกิน ขาดงานโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นอย่างไรบ้างคะ คำที่หยิบยกมาให้ในวันนี้มันก็จะเป็นเพียงบางส่วนเนาะที่จะเห็นบ่อยมากใน ตามสื่อต่างๆ อย่างเช่นอย่างคำว่ามุดันเคกินนี่ก็จะเห็นตามที่ทำงานเนาะ เอกสารในที่ทำงาน เวลาเอกสารสัญญาจ้างอะไรอย่างนี้เนาะนายจ้างเขาจะเขียนหรือเขาจะพูดกับลูกจ้างอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองไปฝึกพูด ด้วยตัวเองแล้วก็ลองสังเกตตามสื่อต่างๆนะคะ บทความ ข่าวญี่ปุ่นนะคะ จะมี ได้พบเห็นอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมไปกดติดตามที่เพจเรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายๆจากญี่ปุ่น แล้วก็ช่อง YouTube Maeyingjapan นะคะ จะลงอัปเดต ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นให้เรื่อยๆนะคะ การเรียนรู้ ภาษาไม่ว่าจะภาษาไหนก็ตามไม่มี ข้อจำกัดอย่างแน่นอน เพราะว่า ถ้าเราจะเรียนเพื่อไปสอบมันก็จะเป็นวงแคบเข้ามาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเรียนเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เพื่อใช้ในสายงานต่างๆ ไม่ประยุกต์ใช้ในสายงานอย่างบางคนทำงาน ตัดเย็บ แต่อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอยากจะอ่านออกเพื่อที่จะได้อ่าน แบบ pattern หนังสือแบบ pattern ซึ่งแบบ pattern ของภาษาญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้าง น่ารักเนาะตรงนี้อย่างตัวเองเป็นคนชอบตัดเย็บก็เลยจะเข้าใจในตรงนั้น เพราะว่า อ่านออกมันก็จะสบาย ไม่ต้องบางคำมันอาจจะแบบไม่มีในดิกชันนารีแต่ถ้าเกิด เราอ่าน ไปแล้วตีความแล้วก็คือมีความรู้คำศัพท์ มากๆ มันจะทำให้สามารถตีความและเดาความหมายได้ใกล้เคียง กับ คือมันไม่มีความหมายของคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาไทยที่ตรงกัน100%เพียงแต่เป็นความหมายที่ใกล้เคียงมากที่สุดเท่านั้นเองนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ